สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ Mello RO กันนะครับ RO เนี่ยย่อมาจาก Ragnarok นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Ragnarok กันนะฮะก็อย่างเกริ่นไปเลยอย่างแรกเลยนะต้องสารภาพเลยผมเพิ่งเล่น Ragnarok เนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับคลาสสิกก็คือผมเนี่ยรู้จักมานานแล้วมันเป็นเกมที่คลาสสิกมากสำหรับยุค Gen X Gen Y เนี่ยก็คือต้องมีผ่านตาผ่านมือมาบ้างนะครับผมก็ผมเนี่ยเพิ่งจะมาเล่นในเวอร์ชั่นมือถือนะครับผมก็จะไปเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเล่นปุ๊บผมรู้สึกว่ามันง่ายแล้วผมมาตัน quest หนึ่งนะฮะ quest ที่มันเขียนคำว่าให้ผ่านบทที่สามนะครับผมไม่รู้มันทำยังไงผมก็เลยเฮ้ยงมหาอยู่ตั้งนานมันทำยังไงวะสรุปมันให้ craft ของนะครับผม คือเราเนี่ยต้องไป มันจะเขียนว่า craft ของแบบ quest รองผมก็ไปทำ quest รองที่มันเขียนว่า sub อ่ะไม่ใน main หลักอ่ะคือไปทำ quest sub เยอะมากก็ยังไม่ขึ้นว่าเออมันจะทำยังไงให้มัน quest หลักเนี่ยมันผ่านผมก็เลยไปนั่งดูดูดูสรุปมันคือการ craft ของนะครับคือมันจะมีให้เรากด craft มันจะมีจุดแดงๆที่แบบว่าเหมือนแบบเราทำไม่สำเร็จหรือมันเป็นอะไรใหม่ๆเงี้ยมันก็จะเป็นชื่อขึ้นจุดสีแดงซึ่งเราก็ไป craft ให้หมดนะ craft แบบทุกอย่างเลยที่มันขึ้นสีแดงอ่ะคือขึ้นสีแดงอ่ะมันสามารถ craft ได้ทุกอย่างแล้วที่ quest อ่ะที่จะ craft ได้นะผมก็ไป craft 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 ให้หมดเลย จนมันผ่านนะครับนี่แหละครับคือมือใหม่หัดเล่นนะฮะสำหรับใครที่แบบมาถึงบทสามแล้วเฮ้ยไอ้ quest รองมันให้ทำ quest รอง quest รองเนี่ยมันคืออะไรมันคือการให้ craft เนี่ยนะครับไป craft พวกแป้งพวกแบบวัตถุดิบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปส่ง quest อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะผ่านนะครับผมเออก็งงอยู่ตั้งนานว่ามันให้ทำอะไรสรุปมันคือให้ทำ quest รองนั่นแหละครับพอเราทำ quest รองไปเนี่ยมันก็จะให้เราไปส่ง quest แล้วเราก็กดรับความสำเร็จมันจะก้าวเข้าไปบทสี่เลยนะครับซึ่งเราก็งงอยู่ตั้งนานว่ามันทำยังไงสรุปมันให้ทำการ craft วัตถุดิบต่างๆที่มันขึ้นให้เรา craft นั่นแหละครับจริงๆมันอาจจะให้ craft แป้งอะไรอย่างเงี้ย
มันคือแป้ง
แต่ทุกคน craft ไปหมดก็ได้เพราะว่าจากมอนที่เรา drop มาหรือ item ต่างๆที่เรา drop มามันจะมีพวกวัตถุดิบในการ craft ของอย่างเงี้ยด้วยเราก็ craft ให้หมดเลยนะฮะเพื่อจะให้ quest มันผ่านนะครับผมก็นั่นแหละครับเป็นก็เป็นอะไรที่หลายๆมือใหม่เนี่ยไม่ทราบกันนะครับก็มาทำคลิปนี้ให้ดูนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Mello RO ด้วยนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์แนว Ragnarok อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แนะนำติเตียนได้นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม